เช็ควาล์วทำไมต้องติดเช็ควาล์วเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้น้ำไหลได้ทางเดียวนะครับ จะติดตั้งในท่อทางดูดฝั่งเข้าปั๊มนะครับ ติดตั้งตามลูกศรนะครับ จะเป็นแบบสปริงก็ได้ จะเป็นแบบลูกบอลก็ได้ครับ ตัวนี้เป็นแบบลูกบอลนะครับ คือเวลาปิดปั๊มแล้ว ลูกบอลจะวิ่งมาปิดทางน้ำไม่ให้ไหลออกจากปั๊มนะครับ แล้วมาดูวิธีการติดตั้งนะครับ การติดตั้งถ้าปั๊มเราอยู่สูงกว่าระดับน้ำอยู่สูงกว่าระดับน้ำนะครับ เราต้องติดเช็ควาล์วเพราะว่าเวลาเราปิดปั๊มแล้วน้ำจะไหลย้อนกลับเข้าสู่บ่อนะครับทำให้เวลามาเปิดปั๊มใช้งานมันไม่ทำงานนะครับ มีแต่อากาศ เราจึงจำเป็นต้องติดเช็ควาล์วนะครับ แต่ถ้าระดับปั๊มอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำนะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับ ไม่จำเป็นใช้งานได้เลย เปิดปั๊มได้เลย การติดตั้งนะครับ เราติดตั้งให้ใกล้เคียงกับระดับน้ำมากที่สุด เพราะว่าเวลาเราเปิดเอามาซ่อมนะครับ น้ำจะได้ไหลออกน้อยหรือไม่ไหลออก หรือว่าเป็นบางกรณีนะครับ ถ้าสมมติว่าติดเสร็จผิดพลาด ต่ำกว่าระดับน้ำเยอะทำให้น้ำไหลออก เราก็สามารถที่ใช้มืออุดนะครับ อุดไว้ได้เพราะน้ำมันไม่แรง อันนี้ก็แก้ไขได้นะครับ แต่ถ้าเราติดสูงเกินไป สูงกว่าระดับน้ำนะครับ ติดเช็ควาล์วสูงกว่าระดับน้ำมันจะทำให้มีอากาศนะครับ อยู่ในช่วงระหว่างน้ำกับเช็ควาล์วมีอากาศเยอะเกินไปนี้ปั๊มจะไม่ทำงานนะครับทำงานอยู่แต่ว่าดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับ ถ้ามีอากาศเยอะเกินไป แต่ถ้าพอประมาณนี้หรือไม่เยอะนะครับ เวลาเปิดใช้งานนะครับ เราก็เปิดน้ำเลี้ยงด้วยนะครับ น้ำประปาช่วยเลี้ยงนะครับ นี่เปิดท่อตรงนี้นะครับ เปิดน้ำประปาเลี้ยงด้วย เวลาเปิดปั๊มเดินปั๊มนะครับ เปิดทุกครั้งก็ได้นะครับ ถ้าเราติดตั้งต่ำกว่าระดับน้ำนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ น้ำออกอย่างนี้นี่เองครับ น้ำจากสระเวลาเราซ่อมนะครับ มันก็จะออกทั้งหมดเลยนะครับปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน ของสระว่ายน้ำนะครับ เวลาดูดขึ้นมา มันจะมีอะไรติดอยู่ในเช็ควาล์วบ้างนี่นะครับ วาล์วตัวนี้คือเป็นบอลวาล์วนะครับ มันจะมีเศษขยะ เศษฝุ่นเศษใบไม้นะครับเศษหินเศษปูนนะครับ